Madame Tuang The Journey ค่ะ วันนี้นะคะ Madame Tuang The Journey ค่ะ ยังอยู่ที่เยาวราชนะคะ เรียกว่าต่อกันยังไม่จบนะคะแหมในถนนสายนี้เนี่ยเชฟป้อมเนี่ยเซียนสุดๆแล้วค่ะ แล้วก็บอกเลยว่านอกจากไปดูอาหารแห้งแล้วเชฟป้อมจะมาพามาชิมตัวหมูกรอบกับหมูแดง
หมูย่าง
หมูย่างไม่ใช่หมูกรอบเหรอ
หมูแดงหมูหมูหมูแดงร้านเนี่ยเสน่ห์ของเขาอยู่ที่มันมีกลิ่นกลิ่นไม้ย่าง
กินไม้ย่างแล้วหมูกรอบของร้านนี้หมูย่างของร้านนี้มันมีความแตกต่างแบบไหนอะ
อ่า คือเขาจะมีกลิ่นควัน
กลิ่นควัน
อ่าลองเดี๋ยวได้ลองชิมดู ฮะ
มันยังไม่ค่อยกรอบนะเชฟ
มันไม่กรอบเลยพวกนี้เขาไม่ค่อยกรอบมันมันเป็นหมูย่างอ่า
อืมแต่ว่ามันหอมมากเลยอ่ะ
มีกลิ่นหอม
อืมอร่อยหวานหวานแล้วก็หอมอบ
กลิ่นควันอ่าอันเนี้ย
ควันสโมกอ่ะ ที่มันมีความแตกต่างจากร้านอื่น
อันนี้นะหั่นแล้วปกข้าวร้อนๆนะแล้วเอาซีอิ๊วขาวโรยอย่างเดียว
อืม แค่นั้นพอ
อร่อยเลยอร่อยเลย
อ่ะปะเท่าไหร่ อันนี้โปรตีนเกษตรผัดพริกขิงที่เขานำเสนอ
มาดาม มามาดามอยากกินนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวกินเดี๋ยวซื้อหมดนะเนี่ยมันกินแล้วมันไม่ค่อยหยุดไอ้พวกเนี้ยกินไปเรื่อยๆไม่ครับขอบคุณครับ อร่อย
อร่อยมาก
อันนี้ก็จะเป็นเห็ด ขาเห็ดใช่ไหม
คือมันมันเผ็ดเผ็ดอ่ะแล้วก็ไม่ได้หวานมากแล้วรสกลมกล่อมมากแล้วก็
อันนี้เห็ดใช่ป่ะ อ๋อเห็ดนางฟ้า
ปกติอ่ะแบบไอโปรตีนเกษตรมันชอบมีกลิ่นที่แบบเราไม่ชอบแต่อันเนี้ย ไม่มีกลิ่นวันก่อนแม่ก็ซื้อเนี่ย นี่เห็ดเห็ดหยอง
ถุงนี้ให้ไปทานเลย
อืมขอบคุณค่ะอร่อยค่ะ ร้านเนี่ยอยู่หน้าล้ำกำหลง ขอบคุณค่ะ
ร้านนี้ชื่อกวางตุ้งไง
แปลว่าอะไรอ่ะ
กำหลงลงก็มังกร กำก็ทอง
อ๋อ มังกรทอง
มังกรทอง
โอเคค่ะไป next stop ใส่ใจอนามัยของครอบครัวที่คุณรัก ล้างผักและผลไม้ด้วยคิงเซล่าเวก้ารักต้องล้างค่ะ เชฟจะพาไปดูกุนเชียงที่เก่าแก่ที่สุดในเยาวราช
ไม่ไม่ไม่คือ
ที่ไหน
ที่เนี่ย
ที่นี่
อ่าคือวัตถุดิบ วัตถุดิบเนี่ยถ้าจะซื้อ
โอ้โหย
ก็ซื้อที่นี่
ซื้อที่นี่ก็ได้ซีอิ๊วทุกอย่างมีหมด
ใช่เพราะ ใช่เชียงฮ่องกงเนี่ยเขามีหมด
อันนี้คือกุนเชียงฮ่องกงเหรอคะ
อ่าหลับเมฟานเมื่อก่อนต้องซื้อที่นี่ยังไม่มีอ่า
หลับไม่ฝัน ก็คือว่าข้าวอบหม้อดินแบบข้าวอบกุนเชียงแบบรวมมิตรก็ซื้อที่นี่ได้กุนเชียงฮ่องกงต่างกับกุนเชียงไทยยังไงเชฟ
Okay.
คือต่างกันเยอะ ต่างกันเยอะพวกนี้ก็ทำมาจากเหล้า
เขาใส่เหล้ากุหลาบ
ใส่เหล้ากุหลาบหรือบางเจ้าใส่แอลกอฮอล์
เอาแล้วเหล้ากุหลาบไม่ใช่แอลกอฮอล์
ใช่ครับ แล้วแต่เต้าหู้ยี้อะไรพวกเนี้ย
อยากได้เนี่ย กุนเชียงตับอะแล้วก็
มาดามเคยชิมของเขายัง
เอา ยังก็เชฟบอกว่าดีก็จะซื้อแหละ
เอาละ เอาก็ลองชิม
พอแล้วพอแล้วแค่นี้แล้วก็เอานี่กี่ขีดอะ
สามขีด
เออเอาสามขีดแล้วก็เอา กุนเชียง แดง
อันนี้ที่ทำเต้าหู้มาปอเต้าฟู โต้ปันจันอ่าตัวนี้ซื้อที่นี่ได้
เราอยากได้นี่ด้วยอะแต่ว่ามันจะหนัก
เหล้าใช่ไหมที่นี่ก็มีหมดอ่ะเออถ้าเขาจะซื้อซื้อเหล้านะมีหมด
เออนี่ไงเหล้ากุหลาบก็มี
เหล้าเหล้ากุหลาบก็มีเกาเหลียงก็มีอ่าอันนั้นเหล้าเหล้าเหล้าข้าวอ่ะนะฮะ
สี่ร้อยสี่สิบ เหล้าข้าว
อ่าทำจากเหล้าเอาไว้เหล้าไวน์จีนอ่ะที่ทำมาจากข้าวเหมือนกันเหล้าไผ่เขียว
อืม
อันเนี้ย ใกล้เคียงกัน ตอเหลียงกับ หมุยกุ้ยโล
ใช้แทนกันได้เหรอคะเชฟ
ใช้ทานกันได้กินเหมือนกัน
คือที่บอกว่าเหล้ากุหลาบ
ใช่แต่ว่าเหล้ากุหลาบจะหอมกว่า
Okay.
อืม
เหงยิง
กิน อ๋อ
อ่าที่ก็ใส่เต้าหู้ฟุตสลัดอ่ะตัวเนี้ยอ่าตัวเนี้ยกิน
เออ อ๋อเป็นกลิ่น
อ่าหาไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้หายากนะ
ไม่เคยเห็นเลยเนี่ย
เนี่ยนมแมวเมื่อก่อนภัตตาคารก็ใช้กัน
จริงๆมันเห็นยิงมันคือกลิ่นอัลมอนด์นะเชฟ
ก็ใช่
อืมอัลมอนด์จีนอ่ะ
ใช่ ไอ้นั่นนะเขาเรียกนามหางปักหังอ่ะ
เออ
อ่าตัวนั้น
มันมีตัวผู้ตัวเมีย
มันเออ อ่าเหนือใต้
เหนือใต้เหรออ๋อ
เหนือใต้ขมกับหวาน
อุ้ยเขามีซีอิ๊วตาแมงปอด้วยที่เราไม่เคยเห็นตั้งนานแล้วของตั้งแต่สมัยเด็ก
ซื้อตำมังปอเมื่อก่อนก็ต้มต้มพวกเป็ดพะโล้
ๆอืมที่บ้านใช้อ่ะ
อ่าสมัยก่อนนะเขาเรียกเวลา เวลาอ่านหนังสือรุ่นเก่าเวลาเขาบอกสูตรมาเขาจะเขาจะใช้ซอสตาไก่งวงนุ่น
ลีแอนเพอริน
ไม่ไม่ตัวนี้ซอสไก่งวง
เรียกว่าของไทยอ่ะนะซอสตาไก่งวง
อ่าอันนี้ไก่อ่าซอสตาไก่งวงไอตัวนี้สมัยก่อนเขาเรียกซอสตากระต่ายไม่
เชฟรู้ว่าว่าสมัยพ่อเลยเนี่ย ซอสตาไก่งวงเนี่ยพ่อเรียก
นะ ใช่
อืม
ไม่ไก่งวงตัวนี้
เออใช่
ตากระต่ายตัวนี้สมัยก่อนคนกินไข่เออาหารเช้า
สเต็กสเต็ก
ไม่อาหารเช้าเขาจะติดไข่ดาวอ่ะ
อืม เออ
ไข่ดาวต้องกินกับซอสนี่
เอาละค่ะสำหรับเรื่องวัตถุดิบนะคะสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ร้านนี้ชื่ออะไรพี่ร้านฮะ
Okay.
กองหังเสง
อยู่ตรง ปากทางของตลาด
ตลาดเลยเข้ามาอยู่ซ้ายมือเลยเยาวราชซอย
ใหม่ เยาวราชซอยหกนะคะก็เรียกว่าถนนเยาวราชแล้วก็เลี้ยวเข้ามาตรงนี้ตรงข้ามตลาดเก่าจะมีเขาเรียกตลาดใหม่นะคะอยู่ซอยหก
มีทุกอย่าง
ค่ะก็ดูตามชื่อร้านหาไม่เจอก็โทรมา
ที่นี่นะ ที่นี่ถ้าเกิด มันเหมือนกับ one stop service เหมือนกันถ้าจะซื้อพวก วัตถุดิบฮ่องกงนี่อะไรเขาจะมีหมดนะครับ
อืม
เครื่องมือเขาก็มีนะครับพวกพวกเข่งๆอะไรเขาก็มีหมด กระทงกระทะมงมีดก็มีนะ
ขอบคุณค่ะ
มีดที่เมื่อกี้เราดูกันอ่ะเขาก็มี
นี่จริงๆเขามีตับแก้วด้วยนะเป็ดเค็มที่ต้องไปซื้อฮ่องกงแต่บอกว่าต้อง ต้องตรุษจีนค่อยขายโอเคปะเชฟ
ครับผม
เชฟไม่ไม่คิดจะช่วยถือเลยเหรอ
ไม่เห็นป้าถืออยู่
แหมอากงนะไปละแค่เนี้ยไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มาดามตวง The Journey